พี่น้องเอ๋ย หลังจากไปช้อปปิ้งกลับมา สิมาเฮ็ดไส้ขนม Piirakkaa มื้ออื่นสิเฮ็ด Piirakkaa มื้อนี้เฮ็ดไส้ไว้พี่น้อง กวนไส้ไว้ให้มันเย็น ใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นสิพาปั้น สิพาเฮ็ด มื้อนี้เบิ่งดู เบิ่งดู สามีซื้ออิหยังให้ <laughs> ฮ้อนแล้วสิมาปั่นแอปเปิลพี่น้อง แอปเปิล กล้วย แล้วก็สตรอเบอรี่ใส่นำกัน อัดช่องฟรีซไว้แต่ปีที่แล้ว บ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ ก็เลยซื้อให้ พาไปเบิ่ง <laughs> ซื้อให้มาปั่นพี่น้อง ปั่นน้ำผลไม้กินว่าซั่นว่า เบิ่งเด้อพี่น้อง ไส้ขนม Piirakkaa กวนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใช้นม นมจืด นมจืด 3 ลิตร ข้าว Piirakkaa คือจั่งข้าวญี่ปุ่นน่ะพี่น้อง เม็ดสั้นๆ กลมๆ ข้าว Piirakkaa 800 กรัม เกลือ 3 ช้อนชา พี่น้อง เรียบร้อยแล้วล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สิให้มันเย็น ก็สิเอาไปใส่ช่อง มันเย็นแล้วก็สิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ปกตินะพี่น้อง เฮ็ดเสร็จสิไปตั้งไว้ทางนอกเด้ ให้มันเย็น บัดนี้มันอากาศร้อนคักพี่น้อง ร้อนกว่าเมืองไทย แดดอยู่นี่ร้อนคักกว่าเมืองไทย ก็สิเอาใส่ตู้เย็น มื้ออื่นพี่น้องสิพาปั้น ผู้ใดว่างมาปั้นซอยแหน่เด้อมื้ออื่น มื้ออื่นสิเฮ็ด มื้ออื่นสิตีแป้ง สิเฮ็ดแป้งปั้นขนม ปั้น เขาเจ้ากินเป็นข้าวพุ้นเด้พี่น้อง เพราะว่ามันไส้ข้าว <laughs> ขนม Piirakkaa มึงดู สูตรแม่ย่า มื้อนี้เฮ็ดเต็มสูตร หลายเลยพี่น้อง สูตรแม่ย่า แม่ย่าสอนเทื่อเดียว จดใส่กระดาษเอาพี่น้อง สอนเทื่อเดียวเฮ็ดเป็นเลย <laughs> สอนเทื่อเดียวเฮ็ดเป็นเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาช่วยกันปั้น มาช่วยกันทำขนม Piirakkaa แซ่บพี่น้อง ขอบอก สูตรใครสูตรมัน สูตรฉันนี่แหละ อร่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย